กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดซุผู้ซุคนเนาะยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องบ่าวแสน ชาแนล เนาะ ที่เราก็มานาท้าวพ่อเนาะ <laughs> ก็เพิ่นโทรไปมาบอกว่าให้มาปั้นคะนาว่าซั้นนะก็คะนาขาดเพิ่นว่า บ่าวแสนก็ลงมาฮอดนาเพิ่นแล้วเนาะตอนนี้ก็เดี๋ยวเราก็สิไปเลาะเบิ่งอั่นเบิ่งคะนาเนาะว่ามันขาดอยู่แถวใดเนาะแถวใดจุดใดเนาะก็ฝนตกพี่น้องเอ้ยฝนตกอยู่อั่นบ้านบ่าวแสนก็ตกตกรินเลยพี่น้องเอ้ยฝนก็ตกรินประมาณสามสามสี่มื้อแล้วเนาะตกรินก็เมื่อวานนี้ตกหนักที่สุดวานนี้ตกแบบเบิดมื้อเบิดวันเลยเมื่อวานนี้เนาะตกแบบบ่ขาดบ่หยุดบ่หย่อนเลยเมื่อวานนี้ <laughs> โอ้คะนาก็ขาดพี่น้องเอ้ยอาจสิอ่าตอนนั้นอาจสิขาดเดี๋ยวบ่าวแสนสิย่างไปเบิ่งเนาะว่ามันขาดใหญ่ส่ำใดเนาะก็มื้อนี้ก็ยังตกอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องก็ยังครึ้มอยู่มื้อนี้ก็ครับเบิ่งทางฟ้านี่อาจสิตกอยู่มื้อนี้ก็ได้บ่แสนสิย่างไปเบิ่งทางนั้นตอนนี้เราก็ย่างมาฮอดตอนนี้เราก็ย่างมาฮอดหม้องอันคะนาขาดแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวเราสิเดี๋ยวเราสิถ่ายให้ให้เบิ่งเนาะว่ามันขาดใหญ่ส่ำใดเนาะนี่พี่น้องคะนาขาดพี่น้องเอ้ยก็มันก็ขาดยังมันก็ขาดบ่ใหญ่ดอกเนาะมันก็ขาดมันมันขาดหม้องหม้องที่เราอั่นเราเป่งอะนะตอนช่วงนั้นน่ะอันฝนมันบ่ตกเด้ฝนมันบ่ตกแล้วบัดนี้เราก็เป่งน้ำน้ำจากไร่นี้น้ำจากไร่นี้แหละลงมาไร่นี้แล้วบัดนี้มันเป็นทางเก่าทางเก่าแล้วบัดนี้มันบ่มีหญ้าเด้พ่อแม่พี่น้องมันบ่มีหญ้ามันก็เลยแบบมันก็เลยขาดเนาะเวลาฝนตกมาน้ำหลายแล้วก็มันล้นลงไปแล้วก็มันก็สิขาดไปเลยแต่ว่าถ้าว่ามันแบบว่าเราบ่ขุดมันก็มันก็สิบ่ขาดดอกเนาะเพราะว่ามันก็ขาดมันขาดหม้องที่เราขุดมันมันบ่ได้ขาดหม้องที่เรามันบ่ได้ขาดหม้องที่เราอั่นแบบว่าแบบนี้นะพี่น้องคันแบบซี้คันแบบซี้มันสิบ่ขาดเนาะคันแบบซี้เพราะว่าเราขุดมันน่ะแล้วบัดนี้มันบ่มีหญ้าโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องไปไปเบิ่งคันคันคันอื่นต่ออีกเนาะเพราะว่ามันว่ามันสิขาดจักคันมื้อนี้ <laughs> ไปเบิ่งต่อกันเลยเนาะคือสิพ้อแล้วคันหนึ่งเนาะเดี๋ยวมันสิไปพาอั่นเลาะเลาะเบิ่งเนาะเดี๋ยวสิพาเดี๋ยวว่าแสนสิพาพ่อแม่พี่น้องเลาะเบิ่งว่ามันสิขาดจักคันเนาะฝนตกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยช่วงนี้ก็บ่แสนก็ออกไปข้างนอกบ่ได้เนาะก็ถ่ายอยู่ไร่อยู่นาคือเก่าหั้นแหละเนาะ <laughs> แรกๆว่าบ่มีเวลาไปอั่นออกข้างนอกเนาะแต่ว่า แต่พออันดำนาแล้วแล้วก็ฝนตกคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ฝนก็ตกคือเก่าเนาะ เนาะ อันนี้มันก็บ่ได้ขาดดอกเนาะ ส่วนหลายมันก็สิขาดอยู่ บ่แม่นมันขาดนะแบบว่า น้ำมันหลายแล้วมันล้นทางไป มันก็เซาะทางเข้าไปเลยเนาะนี่ เป็นเสียของมันก็พี่น้อง ทางเข้าไปเลยเนาะ เออ มันก็กำลังเริ่มเขียวเนาะข้าวก็ เราก็ดำไป ก็แล้วประมาณจัก อาทิตย์หนึ่งนี่แหละเนาะพ่อแม่พี่น้อง จากที่เราแล้วดำนามาก็ได้ น้ำล้นไร่ล้นคันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ตกแรงพอสมควรเนาะฝนก็นี่ไร่นี่ท่วมคันเลยพ่อแม่พี่น้อง เอ้ยบ่แม่น <laughs> ไร่นี่ ไร่นี่ท่วมข้าวเลยเนาะไร่นี่ก็ได้ ว้า แรงเนาะ แรงแหน่จักหน่อยเนาะ เอ้อล้นคันเลยพ่อแม่พี่น้อง ตอนลำหั้นนะคือบ่ <laughs> ตอนลำก็ยากน้ำว่าซั้นเป่งพู้นเป่งพี้มาใส่กันเนาะ แต่พอดำนาแล้วแล้วก็โอ้น้ำ ฝนตกเลยตกอย่างหนักฝนก็ ท่วมเว่ๆเลยโอ้ นี่เราสิ ย่างเลาะเบิ่งเนาะว่ามัน ขาดจักปล่องเนาะ มันรั่วเลยอ๋อ มีท่อนี่ โอ้มีท่อเนาะอยู่นี่เนาะ อัดไว้บ่ อัดไว้จักหน่อยเนาะ ย้อนว่าน้ำมันบ่เนาะ ก็เริ่มเขียวแล้วเนาะ ข้าวก็ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ ก็สิประมาณนี้แหละเนาะ เพราะว่า <laughs> บ่าวแสนก็สิขอตัวไปอั่น ป้านคันที่มันขาดก่อนเนาะบัดนี้เนาะ น้องเนาะสบายดี